อร่อยยามเย็น อร่อยยามเย็นมาครับ ตับไก่หนังไก่โครงท้ายไก่ แซ่บครับ ใครหิวแวะได้ ตับไก่หนังไก่โครงท้ายไก่ ใครหิวแวะได้ครับ น่าทานนะครับ หนังไก่ร้อนๆ หนังไก่ร้อนๆ อร่อยครับ มาครับ ใครหิวหมูย่างมีนะครับ หมูย่างอร่อยมาก หมูย่างโรยงา หนังไก่โรยงา แซ่บแซ่บ ข้าวเหนียวร้อนๆ มีครับ ข้าวเหนียวร้อนๆ มี โครงท้ายน่ากินมากครับ โครงท้ายงอนๆ นะครับ โครงท้ายกับข้าวเหนียวร้อนๆ เนาะ ใครมีส้มตำนะ อร่อยมากนะครับ ซื้อไปแล้วทานกับส้มตำ ผัดหมี่ส้มตำนะครับ คู่กันอร่อยแซ่บ ใครหิวแวะได้นะครับ ที่เก่าเวลาเดิม บรรยากาศวันนี้ร้อนมาก มันร้อนมาก ร้อนมากนะครับ อร่อย ขายที่เก่าเวลาเดิม อากาศร้อนมากครับวันนี้ มีลมอยู่นะครับ แต่ร้อนนะครับ เปิดร้านอยู่เหมือนเดิม ขายที่เก่าเวลาเดิมครับ อร่อย ข้าวเหนียวไก่ย่าง อร่อยน่าทานนะครับ ข้าวเหนียวไก่ย่าง อร่อยน่าทานมาก ใครหิวแวะได้นะครับ ใครหิวแวะได้ ตับไก่หนังไก่โครงท้ายไก่ ชีวิตพ่อค้า วันนี้เงียบนะครับ วันนี้เงียบมาก ทำไมเงียบแบบนี้ บอกเลยว่าเงียบมากครับ วันนี้เงียบ เงียบจริงครับ เงียบจริง วันนี้เงียบนะครับ เงียบสงบเลย ลูกค้าไปไหนหมดครับ ลูกค้าไปไหนหมดนะครับ ลูกค้าไปไหนหมด เรียกลูกค้าก่อน เขาบอกตับไก่ เปิดร้านแล้วนะครับ อาการคือดีวันเสียวันนะ นี่แหละชีวิตพ่อค้าครับ ดีวันเสียวัน ขายดีวัน ขายไม่ดีวัน เป็นแบบนี้นะครับ บรรยากาศดูเอาครับ เป็นแบบนี้ ขายดีวันเสียวัน สู้ครับสู้ ยังไงก็สู้นะครับ โครงท้ายหนังไก่นะครับ ชีวิตต้องสู้ เราเกิดมาก็ต้องสู้ ขายดีไม่ดีเราก็สู้ต่อไปนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ฝากไว้ด้วยช่องเล็กๆ นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีนะครับ